ดวงชะตาชาวราศีมังกรบ่งบอกถึงโชคชะตาชีวิตท่านกำลังจะเป็นไปตามดวง บารมีแม่เทพ แม่นางเทพและยักษ์บ่งบอกถึงโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรจะเป็นไปตามดวงต่อแต่นี้ไป เพราะว่าบางครั้งบางคราวเราจะเป็นไปตามดวงมันก็ไม่ใช่ บางครั้งบางคราวหมอดูทักมาว่าโชคชะตาของท่านจะเป็นไปตามนั้น ดูไปตามดวงดาว โชคชะตาเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่เป็นไปตามนั้น เพราะว่ามันมีการบิดแผกนะครับแหวกแนวนะครับแล้วก็หลบหลีกซ่อนเร้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าถ้าเป็นลายมือเขาเรียกว่าเส้นซ่อนเอาไว้ ในโชคชะตาชีวิตจะเป็นไปตามดวงต่อแต่นี้ไป โชคชะตาของท่านอาจจะมีข่าวดี สิ่งต่างๆเข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาของท่านจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผัน ท่านจะมีเกณฑ์ที่จะต้องคิดมาก แล้วก็ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดจิตใจที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเป็นหญิงที่เด็ดขาด แล้วท่านเป็นคำทำนายดวงนี้นะครับท่านฟังอยู่เป็นชายท่านจะมีจิตใจเหมือนดังหญิง จิตใจค่อนข้างที่จะว่องไวเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ในชะตาชีวิตแก่นแก้วในโชคชะตา จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่เรื่องดีๆเรื่องร้ายไม่ดีเพราะว่าองค์เทพเทวดาคุ้มครอง บารมีแม่นางเทพและยักษ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดีความสุขสมหวังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ข่าวเริ่มต้นอะไรใหม่ๆข่าวเริ่มต้นธุรกิจการงานใหม่ข่าวที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมองการไกลสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองและทีนี้ ด้วยบางครั้งบางคราวท่านจะมีการแข่งขัน ในโชคชะตา การมองหาอนาคตอันการใกล้ผู้คนจะสนับสนุน ถ้าเป็นอนาคตอันการไกลจะไม่สนับสนุนเพราะทำไมเป็นดังเช่นนั้นมันเป็นที่ดวงชะตาของท่าน การที่ท่าน หวังสูงเกินไป รู้สึกว่าตัวเองจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใครบางคนอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่ท่านเป็น ดังนั้นควรที่จะต้องระแวดระวังทำอะไรใกล้ๆทำแบบเรียบง่ายแล้วท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาจะทำอะไรมันก็ดีไปหมดทำอะไรก็เฮงไปหมดเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเข้ามาหนุนนำเพราะฉะนั้นให้ติดต่อกับเพศตรงข้ามไว้ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีบุญกุศลวาสนาแต่ปัญหาต่างๆก็เข้าประเดประดังเข้ามาท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เรื่องบางเรื่องตัดสินใจไปแล้วก็เหมือนดังมีดดาบสองคม พูดคุยเจรจาต่อรองก็เหมือนกับโดนตัวเองด้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งดีๆก็ยังดีเข้ามายังดีกว่าไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้น โชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นนะครับแข่งขันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจบารมีวาสนาความสุขสมหวังดังใจหมายการจัดแจง นะครับการต่อสู้ เพราะฉะนั้นท่านจะยืนหยัดต่อสู้ในโชคชะตา ท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วด้วยปีนักษัตรใหญ่ด้วยดวงอำนาจอันยิ่งใหญ่ ท่านตกตำแหน่งความร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินครับต้นไม้อยู่ด้านหลังห่านคู่อยู่ด้านหน้า ความสุขความเจริญเห็นอย่างชัดเจนนะครับทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตจิตใจแช่มชื่นจิตใจจะนิ่งไม่คิดกังวลไม่คิด นะครับปวดหัวกับปัญหาต่างๆนะครับเรื่องหย่าร้างเรื่องปัญหาต่างๆท่านจะสามารถเคลียร์แก้ไขได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงจัดแจงด้วยอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ท่านจะทำอะไรใหม่ๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะทำอะไรในช่วงชะตาช่วงนี้ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีศัตรูหมู่มารไม่มีมีแต่มิตร มิตรสหายเข้ามาหนุนนำในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกปักธง แสงสว่างส่องเข้ามาจัดเต็ม อำนาจบารมี จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดัง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ระวังในเรื่องราวต่างๆ ความจิตใจที่อ่อนโยนมากเกินไปก็ไม่ใช่ที่จะถูกต้องเสมอไป สิ่งเหล่านี้ควรที่จะต้องระแวดระวังให้ดีครับ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง พลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาท้าทายเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่ต้องพินิจไตร่ตรอง นะครับ กับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ควรคิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างในโชคชะตาของท่านดวงชะตาถ้าคิดถูกจะรวยเป็น10 ล้านถ้าคิดผิดล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ก็น่ากลัวนะครับการที่ท่านคิดถูกแน่นอนครับการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคิดผิดอาจจะพลาดพลั้งเพราะฉะนั้น ดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง คิดไตร่ตรองพินิจให้ดีบุญกุศลวาสนาเข้ามาทำให้ท่านเรียบหรูเลิศหรูอลังการ เงินทองไหลมาเทมามือของท่านจะสร้างฝันสร้างเงินล้านสร้างผู้คนเยอะแยะมากมายเป็นผู้คนที่มีอำนาจเหนือสุด นะครับในห่วงโซ่อาหาร ลักษณะโชคชะตายิ่งใหญ่เกรียงไกรอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกมีอำนาจ แต่อย่าเพิ่งหลงระเริงไปเพราะว่าดวงชะตาท่านอาจจะมีอะไรมาขัดขวางบ้าง แต่ถ้าการขัดขวางนั้นทำให้ท่านเก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นก็ถือว่าเป็นข่าวดี และขอยินดีกับท่านว่าดวงชะตาของท่านจะยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากที่สุดเพราะว่าคนบางคนที่ไม่มีอะไรเข้ามาขัดขวางจะมีดวงชะตาที่เป็นผู้ใหญ่ได้ยังไง หรือว่าเป็นผู้ที่มีความ ยิ่งใหญ่ด้วยอำนาจเกรียงไกรของท่านได้อย่างไร ดวงชะตาของท่านจะค่อยๆประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งในหน้าที่การงานการเงินและความรัก ความรักของคุณและใครคนนั้นจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูเหมือนให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองตกถังข้าวสาร หรือบางครั้งบางคราวก็เหมือนตัวเองโดนกักขังอยู่ในกรงทองจะไปไหนก็ไปไม่รอด อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาความยิ่งใหญ่เกรียงไกรบังเกิด โชคชะตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแจ่มใสแช่มชื่นขึ้นอยู่กับโชคชะตาภาวะจิตใจของท่าน